กรณีของผู้กองแคทที่กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการการเมืองไทยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่อีกครั้ง กรมการปกครองได้อนุมัติให้ผู้กองแคทหรือร้อยตำรวจเอกอาทิติยา เบ็ญจะปักลาออกจากตำแหน่งปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษแล้วซึ่งเป็นข่าวที่น่าสนใจและเป็นกระแสในสังคมไทยในช่วงหลังๆนี้ เรื่องราวเริ่มต้นจากการแต่งตั้งของร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาเป็นปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษแต่ก่อนที่เธอจะได้รับตำแหน่งนี้นานแค่ไหนก็มีการขอตัวไปช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแต่กรมการปกครองไม่อนุมัติซึ่งเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความพูดถึงอย่างมากในสังคม และนี่คือจุดที่เรื่องราวมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากการปฏิเสธคำขอของกรมการปกครองผู้กองแคทอาทิติยาได้เขียนหนังสือถึงอธิบดีกรมการปกครองเพื่อขอลาออกจากราชการซึ่งก็ได้รับอนุญาตแล้วตามข่าวที่รายงานไว้ว่าเธอได้เข้ารายงานตัวกับผู้ว่าศรีสะเกษ แต่ที่น่าสนใจคือการอนุมัติให้ลาออกนี้มีข้อมูลรายละเอียดที่น่าสนใจวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานข่าวว่ากรมการปกครองได้ออกคำสั่งอนุญาตให้ข้าราชการลาออกจากราชการตามพระราชบัญญัติและระเบียบการที่เกี่ยวข้องซึ่งในบัญชีรายละเอียดการอนุญาตชื่อของร้อยตำรวจเอกอาทิติยา เบ็ญจะปักปรากฏอยู่ในบัญชีนี้พร้อมกับหมายเหตุว่าเพื่อไปประกอบอาชีพอื่น กรณีนี้ได้รับความสนใจจากสาธารณชนและสื่อมวลชนอย่างแพร่หลายมีคนติดตามเรื่องราวและการเคลื่อนไหวของผู้กองแคทอย่างใกล้ชิดซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่สังคมไทยกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้มีผู้คนสนใจที่จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของผู้กองแคทและการตัดสินใจที่เธอจะไปประกอบอาชีพอย่างไรต่อไป แต่ที่น่าสนใจคือทำไมผู้กองแคทจึงต้องการลาออกจากราชการมีข้อสงสัยว่าสาเหตุอาจเกี่ยวข้องกับการปฏิเสธคำขอไปช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรหรือมีสาเหตุอื่นใดบ้างการลาออกของเธออาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ในชีวิตอาชีพของเธอและอาจกระตุ้นให้เกิดการสนทนาและความคิดเห็นต่างๆอีกมากมาย คุณคิดว่าสาเหตุในการลาออกของผู้กองแคทอาจเป็นอย่างไรบ้างมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้การลาออกจากราชการของเธออาจเป็นการเปิดโอกาสใหม่ในอนาคตของเธอหรืออาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในวงการการเมืองไทยอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของผู้อ่าน